สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกันบ้าน YB
มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ พี่แอนของเราก็ได้ให้น้องจ๊ะจ๋านั่งรอพบคุณหมอบอยนะครับ เพื่อที่จะปรึกษาเรื่องของการทำจมูกนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยคุณหมอจะเป็นคนตรงเวลามากๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ทำไมถึงให้น้องจ๊ะจ๋าได้รอนานขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พี่แอนคะเมื่อไหร่คุณหมอจะออกมาคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ คุณหมอติดเคสอยู่นะคะ น้องจ๊ะจ๋าได้จองคิวไว้ไหม
ไม่ได้จองค่ะ
อ๋องั้นต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าคุณหมออะคิวทองเลย ต้องจองคิวไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ รอก่อนนะคะ
ค่ะหนูไม่ได้จองคิวมาหนูก็เลยนึกว่าคุณหมอไม่มีลูกค้า
เอาที่มานี่คือไม่ได้จองคิวเหรอ
ไม่ได้จองอะค่ะ
ทำไมไม่จองล่ะ ก็รู้อยู่ว่าคุณหมอลูกค้าเยอะ
ก็มันมันมันมืดแล้วไงก็นึกว่าแบบว่าไม่มีคิวลูกค้า ไม่เป็นไรค่ะ
พกตังมาอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องจองคิวด้วยนะ เข้าใจไหม
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะนั่งรออีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ
ห้าชั่วโมงนะครับ รอได้ไหม
ห้าชั่วโมงเลยเหรอคะ
นี่แหละครับผลของการทำอะไรปุ๊บปั๊บไม่มีการวางแผนนะครับ ก็ต้องมานั่งรอแบบนี้แหละครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยววันนี้เตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะจะตัดสินใจแล้วว่าจะจะมาเสริมจมูกค่ะ
โอเคครับ ทีนี้ก็มีข้อสงสัยอะไรก่อนที่จะทำไหมครับ
ก็มีข้อสงสัยค่ะพอดี
ครับผม
พอดีเมื่อกี้จ๋าไปดูแกนจมูกกับพี่แอนไว้แล้วก็เลยพี่แอนบอกว่ามีแกนจมูกที่เนี่ยมีให้เลือก
อืม ครับ
ก็เลยเดี๋ยวจะถามคุณหมอว่าอย่างหนูเนี่ยต้องใช้แกนแบบไหน
ได้ ของจ้าจ๋านะครับมีปัญหาคือกระดูกจมูกมันค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นแกนที่เราใช้เนี่ยจะต้องทำให้ขนาดดูเหมือนเล็กลงนะครับ ก็ต้องเป็นแกนที่ดูเรียวหน่อยนะครับ เอ่ออื่นๆก็จะมีปัญหาเรื่องเอ่อกระดูกเนี่ยนอกจากใหญ่แล้วมันยังไม่เท่ากันด้วยนะครับ แต่หมอจะต้องตะไบนะครับ เพื่อให้เอ่อลดขนาดที่มันเบี้ยวลงนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยนอกจากเสริมจมูกแล้วสงสัยคงต้องให้เอ่อตัดปีกจมูกด้วย เออเพราะว่าปีกจมูกก็ดูใหญ่เหมือนกัน เสริมจมูกเอ่อไม่น่ามีปัญหาอะไรตัดปีกจมูกใช้เวลานิดนึงนะครับ
ค่ะแล้วทีนี้คุณหมอคะบางคนเนี่ยหนูเคยได้ยินเพื่อนเพื่อนเขาไปทำมาเนี่ยค่ะ
ครับผม
แบบหลายคนก็จมูกทะลุอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรคะแล้วอย่างอย่างจ๋าเนี่ยมีวิธีที่ไม่ให้มันทะลุไหมคะคือหนูกลัวว่าอนาคตข้างหน้าเผื่อมันทะลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีวิธีป้องกันอะไรไหมคะ
อืม อืม ครับ จริงๆแล้วเนี่ยการทะลุนะครับมันก็เกิดได้จากหลายๆปัจจัยนะครับ ส่วนหนึ่งก็จากการเอ่อเตรียมซิลิโคนขนาดของซิลิโคนที่ไม่เหมาะสมกับเนื้อเยื่อของเรานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการกระแทกอย่างรุนแรงนะครับ ก็อาจทำให้ซิลิโคนที่ใส่เนี่ยมันมีการทะลุได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของการป้องกันนะครับ เราต้องเตรียมขนาดของซิลิโคนให้พอเหมาะ และถ้าเป็นไปได้ตรงปลายจมูกเนี่ยเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดเนี่ยเราควรจะใช้เนื้อเยื่อของเราเองในการเสริมอย่างเช่นใช้กระดูกหลังอ่อนหลังหูนะครับมาเป็นมาเป็นตัวที่เสริมตรงปลาย เนาะถ้าเกิดว่าเจ้าจ๋าอยากจะป้องกันตรงเรื่องนี้นะครับแล้วก็ให้ผลงานออกมาสวยด้วยผมก็แนะนำให้ใช้กระดูกอ่อนหลังหูดีกว่า นะครับข้อเสียคือเจ็บสองที่ นะครับ
แต่ก็เจ็บครั้งเดียว
เจ็บคนเดียวใช่
งั้นจ๋าก็คงต้องขอเอาเป็นวิธีนี้ละค่ะเพราะเพื่อ
อืม
เพื่อมันเพื่อป้องกันด้วยแล้วก็เพื่อจะได้ สวย
ครับผม
อืมจ๊ะจ๋าดูตัวอย่างแกนไหม เออ
ค่ะ
ซิลิโคนแมนทิสนะครับหรือว่าทรงตั๊กแตนนะครับตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คืออย่างที่บอกนะครับตรงสันเนี่ยมันค่อนข้างเรียวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้จมูกดูมันมีขนาดเล็กลงนะครับแล้วก็รูปทรงของซิลิโคนที่เตรียมมาไว้เนี่ย มันใกล้เคียงกับ สัดส่วนของโครงจมูกของเรามากที่สุดนะครับก็ใช้การตัดแต่งเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็ทำให้สวยได้รูปนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยหมอจะไม่ใช้ตรงส่วนหัวเพราะว่าเราจะตัดสินใจใช้กระดูกอ่อนหลังหูนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะไม่มีการดันรบกวนจากไอตัวซิลิโคนนะครับก็จะปลอดภัยมากขึ้นอีก ครับผม
อืมตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
<coughs> ถ้าตัวนี้เป็นเสริมปกติก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับส่วน การทำกระดูกหลังหูเนี่ยก็อยู่ที่ทั้งหมดอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ก็รวมซิลิโคนเรียบร้อยแล้ว ครับผม
อืม
แล้ว
ของจ้าจ๋าจะมีตัดปีกจมูกด้วย
ตัดปีกจมูกด้วย
ครับ ตัดปีกจมูกก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวหมอจะลดให้ ลดให้คือลดให้ในส่วนซิลิโคน
ได้ส่วนลดด้วยนะคะเห็นไหม
จ๊ะจ๋าพกมากี่บาทนะ
หนูบอกแล้วว่าหนูพกมาครึ่งแสน
ครึ่งแสน
หนูได้ทอนกลับด้วย
<laughs>
นี่คือเหตุผลที่หนูแต่งหน้าสวยมาไง
ใช่ไหมคือแต่งหน้ามานี่คือคุณหมอเห็นสวยแล้วก็เลยลดให้
ใช่ ใช่ใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับผมผมก็ตะลึงในความสวยเนาะก็เลยต้องลดให้ ทำอะไรไม่ถูก
<laughs> ไม่ใช่แต่งหน้ามาข่มขู่คุณหมอใช่ไหม
ไม่ค่ะแต่งมาเพื่อแต่งหน้ามาเพื่อขอส่วนลด
ก็โอเคถ้างั้นจ๊ะจ๋าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับคุณหมอ
ก็เดี๋ยวให้ล้างหน้าทำความสะอาดผิวนะครับแล้วก็ทานยาก่อนที่จะทำนะครับเสร็จแล้วก็ที่เหลือทำใจนะครับเตรียมรับความสวยอย่างเดียว
โอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ไปลุกล้างหน้าเลย
ระวังแป้งมัน พ่อ
<laughs> ต้องเอาช้อนขูดก่อนนะ
หนูบอกมาเยอะมาก
<laughs> อันนี้ทำอะไรครับ
กินยาค่ะ
อ๋อเป็นยา
เป็นยาเพื่อความสวย
อ๋อ ยาแก้อักเสบใช่ไหมยาแก้
ถ่ายรูป
ยาฆ่าเชื้อนะครับก็ต้องกินนะครับก่อนที่จะ
กินได้ไหมคะ
กินได้
เข้าไปผ่าตัดนะครับเข้าไปทำจมูก อันนี้เขาก็ถ่ายไว้นะครับ
ฉีดได้เลยค่ะ เงยหน้าขึ้น
อืม พูดได้ครับถ่ายภาพนิ่งเฉยๆพูดได้
ไม่ได้มันจะไม่สวย
เหรอ ไป รู้สึกยังไงบ้างครับ ไม่ถามอาจารย์เนี่ยไม่เท่าไหร่แต่แต่คนที่อยู่ข้างในด้วยกันเนี่ยเขารู้สึกกลัว <laughs>
ในระหว่างนี้เดี๋ยวคุณหมอพูดภาพรวมของเคสนี้ให้ฟังนิดนึงครับ
ครับ ก็อย่างที่คุยกันไว้เบื้องต้นเมื่อสักครู่นะครับ ปัญหาหลักๆก็คือกระดูกมันใหญ่ นะครับ เราต้องพยายามลดขนาดของกระดูกลงนะครับ แล้วก็ ใช้การ เย็บตกแต่ง กระดูกจมูกนะครับ กระดูกอ่อนที่จมูก เอากระดูกอ่อนหลังหูมาเติมนะครับ มันก็จะทำให้โด่งพุ่งได้เต็มที่โดยที่ปลอดภัยจากการทะลุมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ตามความเสี่ยงของการทะลุการติดเชื้อทุกอย่างยังมีได้หมดนะครับ ถึงแม้จะลดลงนะครับ การดูแล ที่ดีของตัวคนไข้เองก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ โอเคเถิบตัวขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมครับ หมอขออนุญาตตีเส้นบนผิวนิดนึงนะคะ
โอเคเราจะเริ่มแล้วนะครับ ขอให้คุณจ๊ะจ๋าโชคดีนะครับ
มีเจ็บสิวไหม
วันนี้เรามาดูกันว่าจ๊ะจ๋าทำไปแล้วจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าใครเห็นจ๊ะจ๋าสวยแล้ว อ๋ออยากทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะครับ ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะเข้ามาปรึกษาว่าจมูกเรา เหมาะกับแกนแบบไหน แล้วเราควรที่จะทำทรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องของราคาก็สามารถคุยกับคุณหมอได้ที่ YB Clinic นะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ เซ็นเตอร์พอยต์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงหนัง เอ็ม วี พี ริมคลองสมทวิน มหาสารคามนะครับ
คลิปหน้านะครับเรามาดูกันว่าหลังจากที่จ๊ะจ๋าทำเสร็จแล้วเนี่ยจมูกใหม่จะออกมาสวยแค่ไหนห้ามพลาดนะครับ
รายการของเราเนี่ยก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ หรือติดตามทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท วาย บี Clinic นะครับ อย่าลืมเครื่องหมายแอดข้างหน้าด้วยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด หก หก นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ในคลิปวิดีโอด้วยนะครับ
กดเลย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 
มาสวยด้วยกันเพราะว่า สาก็จะมาสวยเหมือนกันค่ะ YB Clinic ให้คุณมากกว่าความสวย